พาไปติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับระบบประกันสุขภาพแห่งชาติของจีนนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมนี้เป็นต้นไปค่ะ จะมียาอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก รายการที่ได้เข้าสู่บัญชียาหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดย China Media Group รายงานว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของจีนหรือ เอ็น เอช เอช เอ เปิดเผยว่าบัญชียาที่เพิ่มเข้ามาใหม่นั้น ประกอบด้วยยาต้านมะเร็ง ยี่สิบเอ็ด รายการ ยาต้านไวรัส หรือยาต้านโควิด สิบเก้า สิบเจ็ด รายการ ยาสำหรับการรักษาโรคเบาหวาน โรคทางจิต โรคไขข้อ และโรคเรื้อรังอื่นๆ อีก สิบห้า รายการ พร้อมทั้งยาสำหรับโรคหายาก สิบห้า รายการด้วย ซึ่งยาที่เพิ่มเข้ามาในบัญชียาดังกล่าว มีขึ้นหลังจาก เอ็น เอช เอช เอ ค่ะ เจรจากับผู้ผลิตยาประสบผลสำเร็จ โดยพบว่าราคาของยาลดลงเฉลี่ยร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ด และรัฐบาลจีนคาดการณ์ว่าจะสามารถประหยัดค่าใช้จ่าย ค่ายาในการดูแลรักษาพยาบาลผู้ป่วย ได้ราว สี่หมื่น ล้านหยวน หรือกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาท ภายในอีก สอง ปีข้างหน้า อันเป็นผลมาจากการเจรจาเรื่องราคายา และนโยบายของการเบิกจ่ายเงินสวัสดิการการรักษาพยาบาล ทั้งนี้รายการยาที่เพิ่มเข้ามาใหม่นี้นะคะ ก็จะทำให้ยาในบัญชีของ เอ็น เอช เอช เอ เพิ่มขึ้นเป็น สามพันแปดสิบแปด รายการ แบ่งเป็นยาจากต่างประเทศ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด รายการ และยาสิทธิบัตรในจีนจำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รายการค่ะ